Curl knee kick tap ล็อก Mambo เราจะเอาอย่างละหนึ่งนะ มาไหม L back พับส้นหนึ่ง ยกเข่าเตะ แตะสองล็อกรอ Mambo มา เตรียมสี่สาม L back leg curl ซ้าย ยกเข่าขวาเตะขา แตะข้างสองหมุนซ้าย ล็อกรอ เตรียม four three ล็อกย่ำย่ำหนึ่ง Mambo สี่และสามเอวหลัง leg curl หนึ่งยกเข่าหนึ่งเตะขาแตะข้างสองหมุนด้านซ้าย ล็อกย่ำย่ำล็อก basic เตรียมตัว ละว่า Mambo สี่สาม hop บวกเลยครับ Mambo สี่สาม hop โดดเลย Mambo เตรียมสี่สามก้าวแตะด้านข้างหนึ่งสองเตรียมตัว เฮึบ Mambo สี่สาม ก้าวแตะข้างยกเข่าถอย ล็อกสี่สาม Mambo ก้าวแตะยกเข่าถอย ล็อกและ side ล็อก back เตรียม Mambo เอามาบวกใหม่นะครับ เตรียมตัว step L back leg curl ซ้าย ยกเข่าขวาเตะขา แตะข้างสองหมุนหนึ่งล็อกย่ำย่ำหนึ่งโดด โดดก้าวแตะยกถอย Mambo Single one knee และล็อก side นะ มาใหม่ เตรียม ท่านี้ไม่หมุนนะ แค่ turn รอบตัวเองนะครับ มาเอวหลังหนึ่ง leg curl knee and kick tap สอง ซ้าย ล็อกย่ำโดด โดด แตะ ยก ถอย Mambo เตรียมสี่สามเราจะออกด้านข้างนะ ทีนี้เตรียม รับว่า four three Mambo รอ ท่าต่อครับ walk corner walk back สี่สาม knee up ต่อด้วย knee cross four three leg curl รอ walk เฉียงยกเข่าขึ้นมา knee cross หนึ่ง knee cross สอง leg curl เตรียมสี่สาม step kick ขึ้นมาใหม่ Mambo รอ four three walk เฉียงเข่าซ้าย turn knee cross สองทีหนึ่งครั้ง leg curl ดีมาก one two Mambo เฮ้เฮ้ Step kick ขึ้น Mambo เอามาบวก L back leg knee kick tap ซ้าย ล็อกย่ำ โดดสอง แต่ยกถอย side เดินเฉียง ยกเข่าบวก knee cross อีกหนึ่ง เข่าดีมาก leg curl เดียวสี่สาม knee cross สอง อีกหนึ่งพับส้นขึ้นเลย ดีดีพับส้นสี่สาม knee cross สองอีกหนึ่ง leg curl turn Mambo มายัง มาไหม Step kick Mambo มาแล้ว เอามาบวกกันครับ Step L หลัง leg curl ไปหน้ายกเอาบวกเตะขาแตะข้างสองหมุนหนึ่งล็อกย่ำย่ำหนึ่งโดด โดด แต่ยกถอยหนึ่งเดินเฉียงบวก ยกเข่า knee cross สองอีกหนึ่ง leg curl turn ด้านขวาเลย Mambo 4 3 2 ท่าต่อครับ ละวัว step knee ฮึบ knee หนึ่ง easy เตรียม easy box step box step Mambo สี่และสาม step knee ออกหลัง easy and box step box หมุน ล็อก back Mambo step knee ลงหลัง easy หนึ่งก่อนแล้ว box step box step turn ล็อก step kick Mambo เอานะ มาใหม่ four three step knee easy and box step box หมุนขวา ล็อก back ซ้าย step kick Mambo ดีมาก เตรียม ท่าสุดท้ายของเราครับผม quad reverse เลย ปึ๊บ quad return Mambo สี่สาม quad back return quad ซ้าย turn Mambo เอามาบวก from the top step L หลัง leg curl knee หนึ่ง kick หนึ่ง tap สองที turn ซ้าย ล็อกย่ำโดด แต่ยกเข่า เดินเฉียง knee หนึ่ง cross บวก อีกหนึ่ง leg curl turn ขึ้น step knee easy box step box หมุน cross ขวา turn L หลัง leg curl ไปไหนเตะแตะล็อก ขวาหมุน ล็อกย่ำโดด single knee ลี walk corner knee turn and knee cross one more leg curl turn step knee easy box step ดีมาก หมุนออกข้างเลย cross ซ้ายหมุนซ้ายเลย Mambo ถูกต้อง เอามาบวกอีกหนึ่งรอบ From the top 4 3 10 L back leg curl knee tap turn ล็อก โดด แตะยกถอย เดินเฉียง ยกเข่า knee cross อีกหนึ่ง leg curl กลับมา step knee คืน easy ขวาโดด box step เลย ดีมาก box step หมุน cross ขวา turn เอวหลังมา ดีมาก leg curl หนึ่ง ยกเข่าเตะขา tap สอง ขวา ล็อกย่ำโดดดูดแตะยกถอย เดิน เฉียง ยกเข่า knee cross อีกหนึ่ง leg curl turn ซ้าย step knee turn ขวา easy ซ้าย box step สวยงาม หมุน cross turn box หนึ่งเก็บไว้ leg L cross หนึ่งชัดชา step kick turn ไปไปไหน kick turn knee หนึ่ง hip หนึ่ง mambo หนึ่งหมุนมา ล็อก and lock survey double turn kick walk knee double knee chassé reverse easy side and turn เก็บไว้ leg curl L cross back หนึ่ง mambo cha cha turn step kick turn back kick turn kick tap นี่ เอวมา หมุน ล็อกสลับ survey turn สอง ฮึบดับ chassé ลุย easy side turn kick pivot step knee knee heel ซ้ายตัวเอง ล็อกหนึ่ง turn ขวา ซาซาหนึ่ง side หนึ่ง single baby ขวา turn ล็อก L จ้า ขวาหมุน จะล็อก mambo ทีวี หมุนขวา kick pivot step knee knee heel ขวา turn ล็อกซ้ายหมุนขึ้น ซาซา หนึ่ง side single baby ขวา side turn ล็อก L ซ้ายหมุนล็อก มาแล้ว วิ่งได้วิ่ง หมุนมา เสียบ tap หนึ่ง ขวา turn สไลด์หนึ่ง tap สอง วาง squat ล็อกและสลับ tap หนึ่ง shuffle สองขวาหมุน ชาหนึ่งสองหมุนหนึ่ง kick cross ขึ้น step touch ถอย โทที่ถอยสอง turn ด้านซ้ายตัวเอง low ชา turn cross tap down shuffle easy easy หนึ่ง turn ได้ turn เสียบหนึ่ง tap หนึ่งหมุน สไลด์ to side หนึ่ง วางล็อกย่ำ tap double หมุน ชาสอง turn ดีมาก kick cross ขึ้น step back pony turn ขวาขวา low ชัดชาซ้าย turn cross tap down shuffle easy ขวาขึ้น easy หนึ่งครั้ง บล็อกสี่เตรียมตัว เอวหลัง leg curl หนึ่ง knee หนึ่งเตะขาขึ้น แตะข้างสอง turn ซ้ายหนึ่ง ล็อกย่ำย่ำสะบัดสะบัดโดดสอง แต่ยกเข่าถอย side walk เฉียง ยกเข่า turn knee cross สองอีกหนึ่ง leg curl turn ขวาขึ้น step knee ขึ้น easy หนึ่ง box step หมด box step หมุนขวาตัวเอง cross ขวา turn ขวา เอวหลังดีมาก leg curl หนึ่ง ยกเตะ side ขวา ล็อกช้า hop hop single knee side เดินเฉียง ยกเข่า turn knee cross อีกหนึ่ง leg curl turn ด้านซ้าย step knee กลับ easy box step box step หมุน cross turn number one leg L cross ขวาชัดช้าไอ step kick turn ไป kick kick tap หนึ่ง hip หนึ่ง turn ล็อกสลับ survey สองชั้น ซ้ายหมุน kick walk and knee double chassé knee easy side turn เก็บไว้ leg L cross back หนึ่ง mambo cha cha step kick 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 tap down ยกเข่าถอย hip หนึ่งเอวมา หมุนขวา ล็อกสลับ survey double kick walk back knee double knee สูง chassé turn easy side number two pivot step knee knee heel return lock back return star star mambo side and single side baby turn ล็อกเอว ขวามา จะล็อก mambo ขึ้น วี ขวา turn pivot step knee knee heel ขวา turn ล็อกซ้ายขึ้น ซาซา ใจ single baby turn ล็อกเอว four three จะล็อก walk mambo ทีวี บล็อกสามตีวัยรุ่น step touch หนึ่งขวา turn สไลด์หนึ่ง tap สอง squat หนึ่งล็อกสลับ tap หนึ่ง double กอหมุนขวาหนึ่งชัดชาสอง turn kick cross touch down โพถอยซ้ายตัวเอง turn เลย low ชาหมุน cross tap down tap easy หนึ่งสองสอง step touch ขึ้นแต่ซ้ายหมุน สไลด์ tap สอง Squat and rock speed tap double side ลุย สุดยอด สิ่งตัวเองหน่อยจ้า